โอ้โหไม้ด่างตามกระแสของน้าเล็กอีกแล้วครับผม เนี่ย ไม้สวยๆที่ถือว่าน่าเลี้ยงนะเป็นไม้ตั้งแต่โบราณโบราณเรา นะ ต้นนี้คือกวักเงินครับ หรือว่าต้นแสยกด่าง สวยงามมากๆเลยฮะ ปลูกเป็นกอใหญ่ๆเนี่ย สวยดีฮะ ไม้มงคลที่น่าปลูก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ มาชมไม้มงคลกับน้าเล็กฮะ ตามกระแสกันสักหน่อยฮะก็คือไม้ด่างนั่นแหละนะ ก็เป็นใบกวักเงินนะ เนี่ยต้นกวักเงิน หรือว่าต้นแสยกด่าง ซึ่งจะต่างจากนกน้อยนำโชค ใบด่างอยู่เพราะว่านกน้อยนำโชคใบด่างเนี่ย ลำเขาจะ มีลายด้วยนะแต่ ชนิดนี้ไม่มีลายนะก็เป็นลำเขียวแล้วก็ใบด่าง นะเราปลูกเป็นกอใหญ่ๆก็ถือว่าสวยงามฮะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ปลูกง่ายด้วยนะ ชอบร่มรำไรนะ สามารถที่ปลูกประดับได้ตาม บ้านตามมุมต่างๆเนี่ยปลูกได้ฮะ การขยายพันธุ์ก็ง่ายด้วยนะก็ โดยการ ชำกิ่งนะตัดกิ่งชำสักประมาณสักเดือนหนึ่งก็โอเคแล้วเริ่มเห็นผลแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าต้นเขาเป็นยังไงนะดูแบบชัดๆเลย เนี่ยแสยกด่างหรือว่า ต้นกวักเงินนะโอ้โหชื่อก็ถือว่าน่าเลี้ยงละ ชื่อว่ากวักเงิน ดูฮะใบของเขา เนี่ย สวยงามฮะลาย แต่ละใบก็จะไม่เหมือนกันนะ ออก ลายเขียวขาวนะครับ บางก็มีใบห่อบ้างนะเนี่ย ลำเขาจะเป็นลำสีเขียวนะไม่มีละด่างไม่มีลายนะ ดูแล้วร่มรื่นนะดูแล้วสบายใจนะน่าปลูก ชื่อก็บอกแล้วกวักเงินเพราะฉะนั้น ใครอยากจะ กวักเงินเข้าบ้านเนี่ย ปลูกไม้ ต้นนี้ได้เลยฮะเนี่ย เป็นไม้ที่ราคาที่แบบว่าจับต้องได้นะไม่แพงนะ อยู่ที่หลักสิบนะ ก็ใหญ่ๆก็ธรรมดาฮะหลักร้อยแต่ถ้าเกิดว่า เล็กๆนะ การที่ชำเนี่ยก็หลักสิบ นะ เล่นแบบนี้สบายใจฮะ เลี้ยงไว้เพลินไม่ต้องไปห่วงหน้าพะวงหลัง ไปไหนไม่ได้ห่วงต้นไม้ราคาแพงเนี่ยมันก็ ถือว่าเป็นทุกข์แล้วนะแทนที่จะเป็นสุข อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ